คลิปวิดีโอในวันนี้เราทำการแปลงร่างตัวเองเป็นไซตามะ และมาสู้กับ mod ใน Minecraft ที่ต้องบอกเลยว่า mod พวกนี้โกงที่สุดในเกม Minecraft ที่ทำให้คลิปก่อนนั้นผมไม่สามารถที่จะเล่นเกม Minecraft ได้เลย แต่วันนี้เราทำการไซตามะมาเล่นกันดู มาดูว่าเราจะสามารถกำจัด mod ที่ยากที่สุดในเกม Minecraft ได้หรือเปล่า ไปดูกันเลยครับผมฝากไลค์ผมในหนึ่งพันไลค์หน่อยนะครับไปดูกันเลย ในวันนี้เราทำการจำลองเป็นไซตามะในเกม Minecraft โอ้โห และทำการลองสู้กับบอส monster สุดโหดในเกมนี้ มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ เราทำร้านเริ่มจาก mod ง่ายๆก่อนเลยนะครับผมนั่นคือ Mousy Mob นะครับ ซึ่งเริ่มมาประกอบด้วยตัวสุดโหดสามตัวนะครับ ก็คือ Frostmo Sunbird แล้วก็ตัวสุดโหดมากมายนะครับ ซึ่งภารกิจในวันนี้คือผมจะทำการลองต่อยพวกเขาคนละหมัดแล้วกันนะครับ อ่ะหมัดเดียวก็ไปแล้ว อ่ะนี่หมัดหนึ่งเอาไปเลย อันนี้ฟอสมอฟอสมอเอาละฟอสมอต่อยแบบเบาๆ อ้าวไปคนหนึ่งตัวนี้ผมไม่สามารถต่อยเขาได้นะครับ แต่ที่ดูยกเว้นว่าเราต่อยเขาที่หลังเนาะ ซึ่งต่อยเขาที่หลังก็ก็ดูเป็นอะไรที่ยากอยู่นะครับ แล้วก็ผมใช้หมัดจริงจังต่อยเขาล่ะ หมัดจริงจัง โอ้โห ไม่รอดถามจริง โอเคครับ mod Mousy Mob นี่คือไม่สามารถชนะไซตามะได้อยู่แล้วครับ ไปดู mod ต่อไปดีกว่า mod ต่อไปมี mod ชื่อว่า Boss Dominion นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในนี้จะมีบอสเยอะแยะมากมายนะครับที่อยู่ในนี้นะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัวเลยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าแต่ละตัวนี่ความสามารถโหดมาก เช่นตัวแรกนะครับ ตัว Necromancer นะครับ หรือว่าผู้เรียกกระดูกได้ ว้าว ก็ ก็ ก็ได้อยู่ Chorus Beast ครับ หรือว่าปีศาจร้ายคอรัส ก็ได้อยู่ รวมบอส monster สุดโหดนะครับ จาก mod นี้ที่เรียกว่าผมเจอทีก็คือโคตรเถื่อนโคตรอันตรายนะครับ คุณดูในแต่ละตัวหมัดหมัดเบาๆแบบไม่จริงจัง ตูม อ้าว หมัดเบาๆอ้าวหมัดเบาๆอ้าว หมัดเบาๆอืมหมัดเบาๆอ่ะตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยหมัดเบาๆหมัดเบาๆอ้าวไอ้นี่เหลือสองตัวนี่ครับเหลือตัวนี้ครับอ่าเหมือนเป็นหุ่นยนต์นะครับปังไปแล้วเหรอ <laughs> เออ ก็ดีโอเคครับสำหรับ mod ที่สองนะครับ Boss Dominion ไม่รู้สึกว่าแบบว่ามันก็ mod นี้ก็ไม่ขนาดมือเรานะครับนี่เนี่ยเลือดคือผมว่าเลือดมันเยอะมากนะแล้วดูแบบแต่ละตัวคือมันเอาแล้วทำไมตัวนั้นมันวิ่งหนีผมวะไอตัวนั้นเหมือนมันรู้นะครับว่าแบบมันไม่ควรที่จะมาเล่นกับเรานะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามาเล่นกับเราปุ๊บก็คือมันน่าจะมีโอกาสตายนะครับเนี่ยก็เลยวิ่งหนีไปเลยอะโดอันไหนเพียวเอาหมัดเดียวก็ไปแล้วอันเนี้ยคุณดูแต่ละตัวแบทแมนคอลอสเซลเนี่ยตัวเขาโหดทั้งนั้นเลยคุณดูดิเนี่ยแต่ละตัวคือเถื่อนทั้งมากนะครับเอาเล่นซะชุดเกราะผมแตกไปเลยคุณดูดิ อืม อืม ปังปังอันนี้อะไรเนี่ยปัง อ้าวหายหมดเลย <laughs> โอเคครับก็ไซตามะก็ยังชนะอยู่นะครับสำหรับ mod ที่สองนะครับไปดู mod ที่สามดีกว่าครับผมว่า mod มันต้องมีบอสโหดๆบ้างนี่อันเนี้ยผมว่านะอันนี้โหดมากนะครับคาตาไซเลมนะครับหรือว่าบอสใน mod นี้ผมบอกเลยว่าเถื่อนสุดๆนะครับเรื่องเลยว่าบอสใน mod นี้ต้องพูดได้เลยว่าเถื่อนแบบโคตรๆนะครับอย่างเช่น Ender Guardian นะครับที่มีพลังโคตรเถื่อนนะครับคุณดูดิแค่พลังมันก็ ผมว่าผมน่าจะคาดหวังไปหน่อย ไหนๆผมไปที่ว่างๆดีกว่านี่กันนะ Necromancer เอาเอาหนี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 เอาตัวปลอมนี่หว่าแม่หายไปแล้วนะครับไอ้ตัวนั้นตัวอะไรเนี่ยเอ้ยมันโผล่มาได้ไงตัวนี้อืมหมัดไม่จริงจังเอาตายเลยตัวต่อไปนะครับ Netherite อู้ตัวนี้ผมบอกเลยว่าตัวนี้โคตรโหดครับ ถือว่าเป็นเกมหนึ่งในบอสจบเกมของเกม Minecraft เลยนะครับเรียกว่าเถื่อนจริงๆนะสำหรับตัวนี้ อ้าวโอเคตัวนี้ครับ Ender อ้าว ไอตัวนี้เรียกว่าโหดมากนะครับสำหรับ Ignite เลยมันอุ้ยผมตีไม่เข้าด้วยคุณดูดิหมัด เบาๆไม่จริงจังเอาตายแล้วไอ้นี่อะไรเนี่ย Ignis ครับไอตัวนี้ก็หนึ่งในบอสจบเกมที่เรียกว่ามีพลังที่โหดร้ายมากนะครับ อ้าวยังไม่ทันได้แปลงร่างไฟไฟน้ำเงินเลยมันมีร่างไฟเงินปะอ้าวไปแล้วตัวสุดท้ายครับ กระโจนโง่ๆเอาตายแล้วไซตามะก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับสำหรับทุก mod ในสาม mod นี้โอ้เหรอจริงปะเนี่ยเอาไซตามะเล่นทุก mod ตายหมดเลยโอเคครับเดี๋ยวเราไปดู mod ต่อไปดีกว่าครับสาม mod แรกนี่คือไม่สามารถชนะไซตามะได้นะครับไปมาครับใน mod ต่อไปของเรานะครับเริ่มจาก mod แรกกันเลยนะครับ Awaken Boss นะครับหรือว่า mod Herobrine สุดโหดนั่นเองนะฮะโอ้โหซึ่งรู้กันนะครับว่า Herobrine ความโหดของ Herobrine มันขนาดไหนนะครับนี่คือ Herobrine นะครับเรียกได้เลยว่าสุดยอดแห่งตัวบอสของเกม Minecraft ที่น้อยจะต้องกับเอ้ยผมต่อยผมต่อยไม่ตายทุกคนอ้าวแมนหมุนติ้วๆกันนะเอา อ้าว บ้าง ก็ตายนี่หว่าก็คือก็ก็ตายนี่หว่าเออผมก็นึกว่ามันไม่ตายก็ตายอยู่นี่หว่าอะเด อ้าว Herobrine Herobrine เฮ้บาง Herobrine นัดเดียวตายครับขนาด Herobrine มันนัดเดียวตายอะคุณจะเอาอะไรมากอ่ะอ่ะต่อไปผมต้องลองกับ Wither Storm หน่อยแล้วครับผมบอกว่า mod ตัวนี้คือบอสที่โหดสุดๆในเกม Minecraft นะครับทุกคนก็ Wither Storm เนาะผมคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับเนี่ยเอา เอ้ามันยังไม่ทันกลายร่างเลยตายแล้วเอาเหรอโอเคครับแล้วนี่คือ Wither Storm phase ห้านะครับซึ่งก็แน่นอนว่าเราจะสามารถชนะ Wither Storm phase ห้าได้หรือเปล่านะครับซึ่งดูจากตัวก็เดี๋ยวผมต้องลองกระโดดขึ้นไปหาเขาหน่อยแล้วกันนะอ้าวโดนดูดเฉยยังไม่ได้กระโดดเลยไหนขอลองดูหน่อยแล้วกันนะครับเอาล่ะผมจะทำการใช้หมัดอะไรดีหมัดจริงจังไหมหมัดจริงจัง อ้าวอ้าว Wither Storm อ้าวอ้าวอ้าวสลายเลยอ้าวกูยังไม่ทำอะไรเลยเอาสลายเลยหมัดจริงจังอ้าวชนะแล้วอ่าเมื่อกี้มัน phase ห้าไงจริงๆมันต้องอาจจะต้อง phase แบบ phase เจ็ด phase แปดเนี่ย phase แบบ phase แบบ phase สูงๆนะครับอ่ะ phase เจ็ดคือ phase สูงสุดของ Wither Storm ผู้เล่นมันอย่างอาจจะรีไม่เต็มเนี่ยคุณผมอาจจะแบบว่าเวอร์วังไปเองนะทุกคนนะนี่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 โอเคครับเราจะต้องค่อยๆวิ่งไปหา Wither Storm นะครับเอาล่ะ Wither Storm ถึงเวลาแล้วไหนขอลองพลังของไซตามะหน่อยนะครับไซตามะกับ Wither Storm นี่มันจะต่างกันขนาดไหนนะครับเอาล่ะไหน Wither Storm มันกำลังดูดผมเข้าไปแล้วมันกำลังดูดเข้าไปแล้วโอ้ยผมเจ็บเอาล่ะหมัดธรรมดาหมัดธรรมดาไอ้น้อง เฮ้ยนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม Wither Storm phase นี้มันก็มันก็โหดอยู่ครับมันก็ได้อยู่ผมขอด้วยแล้วกันนะเอาละ หมัดจริงจัง อ้าว ล้มเลย อ้าวปกติมันต้องเข้าไปตีข้างในปะ อ้าว อ้าวล้มเลยอ้าว ได้อ๋อเฮ้ยไซตามะมึงโหดไปปะเนี่ยอ้าวล้มเลยครับ Wither Storm นัดเดียวเออดีดู mod ต่อไปดีกว่าครับในรอบนี้เราทำการเจอกับ mod อีกนะครับนั่นก็คือ mod Scary Mob and Boss นะครับซึ่ง mod นี้จะทำการให้เราเจอกับ boss monster สุดโหดนะครับซึ่งบอกเลยว่า mod monster ที่นี่โหดมากๆนะครับอย่างเช่น Moon Guardian ที่เอ่อดูบ้าง อ้าวนัดเดียวไปแล้ว อ่านี่ไงกลายเป็นร่างสองครับเป็น Moon Demon หรือว่าปีศาจพระจันทร์นะครับเอานี่นะผมเด้งเด้งเด้งเอาเด้งเด้งเด้งปังอ้าวตายแล้วเหรอเออง่ายดิไหน Demon Bat ครับ ปัง ขอรับ Enderman Enderman พิสพิสอ้าว Enderman พิสพิเลนไปแล้วตัวตลกสุดโหดผมว่าตัวตลกนี้เก่งมากนะครับเรียกว่าน่ากลัวสุดๆเลยนะครับอ้าวไปอีกแล้วนัดเดียวอันนี้ Beholder ปัง ตัวอะไรวะอันนี้อ่า เออตัวอะไรก็ไม่รู้นะเกลียดน่ากลัวเหลือเกิน ปาบ คนไข้อะ patient คนไข้ เอาเฮ้ยมีตัวอะไรโผล่มาเฮ้ยน่ากลัวมากครับทุกคนปังเฮ้ยผมต่อยทีเดียวไม่ตายคุณดูดิผมต่อยทีเดียวไม่ตายโคตรเถื่อนอะโอ้ผมต่อยปังเอาตายนี่หว่าอะดูก็นึกว่าไม่ตายศพครับปังนี่ขนาดต่อยแบบไม่จริงจังเลยนะ Vigilante เอา Vigilante กูไปอีกแล้ว Devourer ครับ ปัง Baby Pump อ้าวปัง อ้าวร้องไห้เอากลายเป็นอ้าวกลายเป็นตัวใหญ่ The Weeping ครับเอา jump scare กูหว่าพ่อมึงตายล้ำโอ้ตัวนี้ตัวดูน่ากลัวมากเหมือนปีศาจปูเลยปัง อ้าวตายอุ้ยตัวนี้ผมว่าเก่งนะเก่งนะคุณดูดิคุณดูมันหัวเราะดิปัง อ้าว <laughs> นั่นเดี๋ยวก็ไปอีกแล้วเหรอเนี่ย Big Fish ครับไอ้มือโตอุ้ยตัวนี้คู่แข่งบิ๊กฟุตเลยตัวนี้ผมบอกเลยว่าโคตรเก่งนะครับปัง โอเคก็ดีเรามาเจอกับ mod ที่โหดที่สุดดีกว่านะครับ mod ที่เรียกว่าโหดที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับจากที่คนรู้กันจาก part ก่อนที่เราเล่นกันนะครับ mod นี้ต้องบอกเลยว่า mod พระเจ้านี่เรียกว่าโคตรโหดโคตรอันตรายเลยนะครับน่าคุณคิดดูดิ mod mod ที่โหดอันตรายขนาดนี้แล้วอยู่ในมือผมอะผมจะสู้ไหวหรือเปล่าครับไซตามะมันจะไหวหรือเปล่าเริ่มแบบนี้แล้วกันนะ Galactic Guard นะครับปังอ้าว Galactic กูไปแล้วนี่ก็ได้ราชินีแมงมุม Spider Queen ครับเลือดห้าร้อยปังนัดเดียวไปอีกแล้วอ่านี่นี่ Super Giant Slime ครับอ้าว Cosmic Guard ครับนี่มันพระเจ้าวะพระเจ้า One Punch Man เฮ้ยปังอ้าวนัดเดียวไปอีกแล้วนี่แหละ Ice Elementary โอ้ยมันธาตุน้ำแข็งปังอ่าธาตุดินปัง Storm Keeper ครับอุ้ยตัวนี้ผมว่าน่าจะโหดมากแน่เลยมันแบบตัวมันใหญ่มากคุณดูดิไหนผมขอดูหน่อยซิตัวใหญ่ๆขนาดเนี้ยไหวไหมหมัดจริงจังค้างเลยทุกอย่างค้างหมดเลยอย่าบอกนะหมัดจริงจังฆ่าตัวนี้ได้อะว่าชัวร์ อ้าวค้างเอ้า เฮ้ยฆ่าได้ทุกคน Storm Keeper ที่เขาบอกว่าตัวไม่โคตรเถื่อนโคตรอันตรายผมฆ่าได้ด้วยหมัดจริงจังจริงปะเนี่ยอ่า Silverfish ตัวใหญ่ยักษ์ Gargantua Silverfish ไหน Gargantua Silverfish หมัดจริงจัง Silverfish Gargantua ที่เรียกว่าตัวเลือดประมาณแบบหลักสิบล้านตายด้วยหมัดจริงจังเฮียเฮียสมแล้วที่เป็นโอ้ตัวอะไรเนี่ยสมแล้วครับสมศักดิ์ศรีครับไซตามะอ่ะ Sea King ราชาทะเลครับ ปาก เออก็ตายง่ายดีนี่อะไรเนี่ยเทรมันซุดซดซดอะไรเนี่ยไม่รู้อะหมัดจริงจังนี่หมัดจริงจังไปรอบนึงเป็นไรไหมอ้าวหายโอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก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 แต่แต่ผมใช้หมัดจริงจังไปแล้วอ่ะคือมันจบแล้วทุกคน Ultra Soul Blaze ครับ Blaze ในตำนานไหน Blaze ตำนานอ้าวโดนหมัดเดียวก็ไปแล้วตัวนี้ครับเขาบอกว่าเป็นมังกรในตำนานครับเรียกว่าเป็นมังกรที่โหดที่สุดนะครับมังกรตัวใหญ่ยักษ์คาตาคอสไฟ the Giant Dragon หมัดจริงจัง อ้าวหมัดจริงจังฆ่าได้เฉยเลยโอ้ย ต่อไปครับผู้คุมกฎราชาแห่งทุกสรรพสิ่งครับ Omnipotent King ครับ Om Omnipotent King ราชาแห่งทุกสรรพสิ่งครับผู้เหนือกฎเกณฑ์อะไรก็หลายๆอย่างนะครับหมัดจริงจังอ้าวหมัดจริงจังก็ฆ่าได้อีกตัวหนึ่งอะมีใครทำร้ายไซได้ไหมอะคือตอนนี้ไซมันระดับไหนเนี่ยไซมันเหนือพระเจ้าเหรออันนี้อะ Dimension Sealer ครับผู้คุมกฎของผู้คุมกฎของ Dimension ครับอ้าวไหนหมัดไหนไหนไหนนี่ไงผู้คุมกฎ Dimension อุ้ยตัวนี้ผมฆ่าไม่ได้เหรอวะผมตีไม่เข้าเลยเว้ยทุกคนไหนหมัดธรรมดาเรียบร้อยตายโอ้โหขนาด Dimension Sealer แบบผู้คุมกฎของมิติเวลาแพ้กูอะแค่นั้นแหละไหน Cosmic Ruler ครับว้าว Cosmic Ruler หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเหมือน feel แบบผู้คุมของพลังจักรวาลครับหมัดจริงจัง ชีวิตของแกน่ะมันจบแล้วล่ะหมัดจริงจังเฮ้ยหมัดจริงจังทำอะไรผู้คุมจักรวาลไม่ได้ ไหนหมัดจริงจัง เรียบร้อยตายไหมไม่ตายนี่แหละผมเจอคู่ต่อสู้ที่คู่ควรแล้วเว้ยคนนี้คนนี้คนนี้หมัดไซหมัดไซตามะทำอะไรไม่ได้ไหนขอชาร์จบินขึ้นไปข้างบนหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อใช้หมัดจริงจังข้างบนแล้วกันนะครับ จู้ หมัดจริงจัง ไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลยทุกคน ว้าว ว้าว อ้าวตายแล้วอ้าวผมชนะแล้วอ่ะอ้าว อ้าวคุณดูดิเมื่อกี้ผมใช้ท่าหมัดไปเที่ยวซูเปอร์มาร์เก็ตผมสามารถกำจัดผู้คุมกฎของเอาค้างด้วยแต่ว่าผมสามารถกำจัดผู้คุมกฎของผู้คุมจักรวาลได้อะเวอร์มากอะผู้คุมกฎผู้คุมจักรวาลโดนผมฆ่าคุณคิดว่าไงวะนี่แล้วกันครับตัวสุดท้ายแล้วพระเจ้าครับ นี่เหรอพระเจ้านี่พระเจ้าไอ้น้องยิงเซตามะมันต้องเจอพระเจ้าด้วยปะอ้าวพระเจ้ากูโดนหมัดเดียวไปอีกแล้วเอ้า เอ้าไงเป็นไงไม่ได้เดี๋ยวเรากลับมาดูกันดีกว่าครับว่า The Strongest Mod เนี่ยตัวอะไรที่แบบว่าโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับ God Tier เนี่ย God Tier ผมก็ฆ่าไปแล้วอะที่เหลือมันเหลือแค่แบบ God Tier เนี่ยไอราชามังกรที่มีเลือด สองพัน ล้าน ผมสามารถต่อยตายได้เป็นในหมัดเดียวอะเหลือนี่ครับ The World Ender Ancient Guardian Wither God โอ้โหมา Ancient Guardian ครับไหนอยู่ไหนอะผมหาไม่เจอดิอย่าบอกนะว่าอยู่ข้างบนนี้วายถึงแกจะมีระยะเวลาล้านล้านปีแกก็ไม่สามารถเอาชนะฉันได้หรอกนะแกเป็นใครกล้ามาท้าทายอำนาจของฉันเนี่ยฮะคือบอกก่อนได้ไหมมันอยู่ไหนอ๋อนี่หรือเปล่าเนี่ยมันโอ้อ๋อนี่ไงตัวมันใหญ่เท่าโลกเนี่ยทุกคนคือตอนนี้เราอยู่ในตัวมันเฉยๆไปคือที่ผมมองไม่เห็นมันอะเพราะว่าแบบเหมือนผมต้องปรับ render distance สูงๆเลยป่ะเพื่อที่จะสามารถมองเห็นเจ้า Ancient Guardian หรือว่านี่ไงนี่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 คุณเห็นป่ะเมื่อกี้แค่เท้าเหมือนว่าแบบนี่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 ตรงนั้นเป็นแค่เท้ามันเฉยๆเลยเว้ยนี่ผมปรับ render distance สามสองแล้วอะไหน Ancient Guardian โอ้ตรงนั้นเป็นแค่เท้ามันหรออู้แล้วผมจะไปตีมันยังไงอะบ้าเปล่า ไม่ชนะไม่ได้อยู่แล้วครับตัวมันใหญ่เกินนะดิประเด็นอะไหนอะ God พระจงพระเจ้าอะกูพระเจ้าก็ทำอะไรผมไม่ได้แค่นั้นแหละเอา Wither God อะราชา Wither โอ้โหคุณดูตรงนี้ดิถึงสมศักดิ์ศรีกับผมหน่อยมาราชา Wither โหคุณดูครับราชา Wither ไหนราชา Wither มันจะชนะได้หรือเปล่าเหอะนะมาจริงจังโอ้มันจริงมันมันตีไม่ถึงเฉยๆครับผมว่านะถ้าเกิดถ้าเกิดไซเอาจริงมันได้ถ้าเกิดไซตีถึงไงก็มันก็มันก็ตายอ่ะขนาด Transcendent God อ่ะที่แบบว่าเป็นพระเจ้าสูงสุดอ่ะที่สามารถฆ่าทุกสรรพสิ่งอ่ะยังไม่สามารถฆ่าไซได้เลยครับคุณดูดิอันนี้คือถ้าเกิดสมมติหน้านี้ขึ้นมาคือแบบถ้าเกิดใครดูช็อตผมนะถ้าเกิดหน้าตรงนี้ขึ้นมา เนี่ยถ้าเกิดหน้าตรงนี้ขึ้นมาคือมันจะตายรัวๆเลยครับคือไม่มีทางที่จะเกิดใหม่ได้เลยคุณเห็นไหมอันเนี้ยคือถ้าเกิดสมมติหน้านี้ขึ้นมาจะไม่มีทางเกิดใหม่ได้เลยครับแต่ประเด็นหลักคือผมเป็นไซ ผมเลยไม่ตายขนาดมีพระเจ้าสูงสุดโผล่มาแล้วนะเนี่ยโอ้โห คุณคิดดูดิพระเจ้าสูงสุดโผล่มาผมยังไม่ตายอ่ะโอ้ คือแบบแต่มันน่าจะเป็นการต่อสู้ที่ไม่รู้จบนะครับแต่ว่าแบบไซตามะไม่มีทางตายอ่ะจากพระเจ้าสูงสุดอ่ะที่ตัวมันโกงจังว่าไซตามะเนี่ยโอ้โหใครจะสู้มันได้ไซตามะเอาล่ะครับตอนนี้ก็ถือว่าไม่มี mod ไหนที่สามารถเอาชนะไซตามะได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราเดี๋ยวเรามาลอง mod ใกล้สุดท้ายกันเลยนะครับมาก่อนอื่นเราจะทำการลอง mod ก็อดซิลล่าก่อนแล้วกันนะครับก็อดซิลเออก็อดซิลล่าจริงๆไม่ต้องพูดถึงก็ได้เนาะจริงๆอ่ะเอาเอาตัวโหดผสมเลยอ่ะเอาคิงกิโดล่ามามาคิงกิโดล่าไหนคิงกิโดล่านี่คิงกิโดล่าอะโด บางหมัดเดียวก็ไปแล้วนะหมัดเบาๆเช็คควิทิก มาทำไมไม่รู้นี่เลยกันครับ The Titan Mod ครับเราจะเริ่มจากอันนี้เลยกันนะ Ender Colossal ครับโอ้โหดูเลือดดิ บาง หมัดเดียว Ender Colossal ที่เขาบอกว่าโหสุดๆหมัดเดียวไปอ่ะคุณคิดดูเอาเลยเดี๋ยวอ่านี่แล้วกันนะเอา Titan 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 นี่แล้วกัน Ultimate ครับ Iron Golem ครับเลือด แปดหมื่น ครับนอนๆเลือดโคตรเถื่อนบาง หมัดเดียวอันนี้มันไม่ใช่เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด นะก็อย่าไปคิดมากถ้าเกิดสมมติว่า mod มันดูไอ้พวกนี้มันดูกระจอกไงก็ไม่รู้ก็คือแบบมันไม่ใช่เวอร์ชันเก่าอ่ะเออนะครับก็หมัดเดียวก็คือไปหมดแล้วพวกเนี้ยอ่ะสุดตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายครับอย่าทำสิ่งนี้เลยโอ้โห Wither Zilla ครับเรียกว่าตัวเถื่อนเลยนะสำหรับตัวนี้นะฮะ Wither Zilla เล่นมาถึงเปิดมาคือคอมระเบิดได้เลยนะครับสำหรับเจ้า Wither Zilla นะฮะแต่ถ้าเกิดอยู่ต่อหน้าอ้าวทำไม Wither Zilla เริ่มหมดแล้วอ่ะเมื่อกี้ผมเผลอต่อยเข้าไปนิดนึงอ่ะเราออกจากออกห่างตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ lag เกินนะครับทุกคนออกห่างสักครู่นะฮะผมรอมาชาติหนึ่งแล้วมันยังระเบิดไม่เสร็จเลยอ่ะงั้นผมถือว่า mod นี้ก็ผมชนะแล้วกันนะก็ดูแบบทำอะไรไม่ได้นะทุกคนนะไปวันต่อไปครับที่เราจะลองกันคือโกโจซาโตรุอันนี้คือหนึ่งใน monster ที่ผมมองว่าโหดมากๆนะครับในเกม Minecraft เพราะว่าไม่มีใครสามารถตีทะลุมุกเกนเขาได้ยกเว้นไซตามะเนโอโกโจไอ้น้องอยู่แล้วโกโจมันจะสู้อะไรกับไซตามะวะหรือไม่จะเป็นกระทั่งราชาคำสาปเรียงเมงซุคุนะนะครับก็ไม่สามารถทำอันตรายผมได้นั่นเองนะฮะคุณดูดิอะไรเนี่ยมึงเนี่ยซุคุนะปากอ้าวเมื่อกี้เหมือนว่ามันผ่าผมครึ่งหนึ่งเลยแต่ว่าเอ้าทำอะไรทำอะไรของมันวะซุคุนะซูนาโดนไซตามะต่อยมาเดี๋ยวตายไอ้เหี้ยถามจริงไม่ได้เป็นราชาปีศาจนะครับอย่างมูซันมูซันต้องทำเซตไหนนี่มาเลยอันนี้ราชาปีศาจมูซันมูซัน ปาก มูซันโดนบาดเดียวตายเอามีตัวอะไรกันอันนี้อะไรควีนนะตัวอะไรอะ ปาก อ่ะผมลองดูตัวนี้อีกตัวนึงนะ Death Angel ครับเขาบอกว่าตัวนี้โหดมากๆนะครับเรียกว่าโคตรอันตรายนะครับเป็น monster ที่เรียกว่าของแท้นะครับของแท้ใน Death Angel ครับอันนี้คือตัวปีศาจไร้เสียงนะครับสุดโหดสุดอันตรายนะครับ Death Angel นั่นเองนะฮะซึ่งมันก็เอา มันกัดมันกัดผมแล้วมันวิ่งเอากัดแล้วมึงหนีกูทำไมวะเอาตีไม่ตายเว้ย ตีไม่ตายตีไม่ตายเนี่ยปังเฮ้ยผมตีไม่ตายคุณดูตี Death Angel ไม่ตายครับงั้นต้องหมัดจริงจังหน่อยไหมหมัดจริงจัง หมัดจริงจังก็ไม่ตายเฮ้ยผมเจอในที่สุดผมก็เจอคนที่ไซตามะตีไม่ตายแล้วเว้ยเฮ้ยผมเจอตัวที่ไซตามะตีไม่ตายแล้วครับนั่นคือ Death Angel นั่นเองนะฮะตีติด stun ไปทีนึงครับแล้วก็นี่กันนะ Serious Table Flip นี่ไซตามะตี Death Angel ไม่ตายทุกคนครับนี่ไงหมัดแบบโคตรเถื่อนนะ นี่เป็นไงบ้างเจ็บไหมไม่ตายเฮ้ยเราเจอแล้วครับคนที่ไซตามะไม่สามารถเอาชนะได้นั่นคือปีศาจไร้เสียงนั่นเองว้าวแต่มันก็ชนะไซตามะไม่ได้เหมือนกันเนาะ เนี่ยดูดิ โอเคครับก็ถือว่า mod Minecraft ในวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูมากนะครับทำให้รู้ว่าไซตามะเนี่ยชนะเกือบทุก mod ในเกม Minecraft นะครับยังเหลืออย่างหนึ่งที่เราผมอยากลองนั่นคืออวาริเทียนั่นเองป่ะ mod สุดท้ายคืออวาริเทียเราจะลองกันนะครับก็คือผมทำการให้เพื่อนผมนะครับใส่ชุดหนึ่งบาทพระหนึ่งล้านบาทหรือชุดที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับอย่างอวาริเทียและทำการลองตีผมดูไหนลองตีกูดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยไม่ได้เฮ้ยนี่มันชุดหนึ่งบาทพระล้านบาทกาแล็กซี่เลยมึงทำได้ไงวะมึงตีไม่เข้าอ่ะเพื่อน
เฮ้ยไอ้น้อง
โอเคครับงั้นผมลองดูหมัดธรรมดาโป่ง
เฮ้ย เฮ้ยอะไร อะไร
ไอ้เหี้ยชุดหนึ่งบาทพระล้านบาท
ไม่
เฮ้ย
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงหากูโมชุดมันเก่งจริงด้วยเพื่อนเดี๋ยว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 คีเวทอรี่กันเอาใหม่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 ผมว่าผมว่ามันน่าจะมีอะไรผิดปกติว่ะแบบพลังโจมตีมันอ่านดิพลังโจมตีมันแบบ
เฮ้ย เออ
infinity อ่ะถ้าเกิดสมมติว่าแบบอยู่ในอีกเรื่องหนึ่งอ่ะมันแบบพลังโจมตีมันคือ infinity นะเป็นอนันต์อ่ะ
ไอ้ขี้โม
นี่นี่นี่มึงดู Wither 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 มึงตี Wither บินตี Wither ดิบินตี Wither บินตี Wither
มันมีได้ด้วยมีได้ด้วย
เออตีเราดินี่เห็นว่าตี
อืม
Wither ทีเดียวตายเพื่อน
เฮ้ยแล้วทำไมกูตีไม่เข้าอ่ะ
เนี่ย ไหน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 อ่าลองลองลอง jitter kick ใส่กูเลย jitter kick ใส่กูเลยมา เอ้ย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 
ไอ้แข็งแกร่ง
เฮ้ยหมัดจริงจัง
เฮ้ย เฮ้ยอะไรน้อง น้องทำอะไรเนี่ย
โอเคครับได้ผลสรุปนะครับว่าไซตามะก็ยังคงเหนือกว่า mod ที่แข็งแกร่งที่สุดในเกม Minecraft นะครับโอ้ยเหี้ยเกมอะไรวะเนี่ย ตัวละครขี้โม้ตัวไซตามะตัวขี้โม้ โอเคครับก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับในที่สุดเราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าไซตามะเหนือที่สุดในเกม Minecraft นั่นเองนะฮะก็อยากให้ผมทำการทดลองอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้นะครับเจอใหม่คลิปหน้าบาย